ตลาดนัดโคกระบือพี่น้องทั้งอัน บ้านกุดเรือคำ อำเภอว่านอน จังหวัดสกลนครพี่น้องเช้าวันพุธที่อัน ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้องเมื่อนี้ก็ควายกับเขาว่าหลายเลยแต่ว่าเวียดนามก็เขาคือเก่าแล้วพี่น้อง เวียดนามเขาคือเก่า นี่ เขาเจ้ากำลังซื้อขายกันพี่น้องบักเทิกใหญ่เจ้าของมาจักไปใส่ดอกลูกเป็นง้อเป็นควายแม่ลูกก็มีพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของคนจักไปใส่ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ควายใหญ่ตัวนี้ เพิ่นขายแล้วไปแล้วนี่ ยังบ่ขาย อืมงามอีเนาะ เจ้าบ้านหรือพยาบาล
เพิ่นว่าหกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้าแม่ลูกนี่
หกหมื่น
โอ้หกหมื่นห้าพันเพิ่นว่า
ลูกเลิกครับ
ลูกตัวผู้
ครับ
โอ้บักใหญ่เนาะ ร้อยสี่ฮอดบ่ฮะ
สี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสองพุ่นติ ใช่ละเจ้าของเพิ่น
นี่ล่ะครับครับ
โอ้ ราคาหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าครับ
ราคาห้อง
ราคาห้อง
ต่อรองได้อีกดิเนาะมันได้ลูกจักตัวเลยฮะ
ตัวที่สี่เลยนี่ครับ
ลูกสี่แล้วโอ้แม่บอกไงนึง แม่มันสมอีกแล้วไปนี่
ยังอยู่ครับ
เนาะ ลูกเถิกลูกยัง
ลูกยังน้อยได้สาม
ลูกเพิ่นลูกยัง
ลูกปูครับลูกเถิกลูกเถิก
ลูกเถิกแต่ว่าพ่อมันได้ไหม พ่อบ่ฮู้หนึ่งนครบ่ เพิ่นว่าลูกหนึ่งนครว่าซั่น โอ้เข็บเล็บมันดีเลยเนาะแข้งขาดีดีพี่น้อง
สิบสองแล้ว
เขาให้หกหมื่นสองล่ะ หันบ่ขาย
ขายบ่ได้
หกหมื่นห้านี่ขายได้เด้เนาะ
ขายได้หกหมื่นห้า
เพิ่นว่าขายหันหกหมื่นห้านี่ขายได้ส่งบ่บาทนี่
ส่งอยู่ประมาณร้อยกิโล
ร้อยโลร้อยกว่าโลเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นส่งนี่ผู้ใดอยากได้เลี้ยงน่ะโทรมาแล้วมีเบอร์บ่บาทนี่
มีอยู่ครับ
ศูนย์หยังเนาะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
สี่สองสามแปด
สี่สองสามแปดของพ่อยังเหรอฮะ
ในห้อยเสกา
ห้อยเซกาพี่น้องแม่บอกใจอ่างกับอ่างเบิ่งเอาโลด ตะกี้เป็นแสนไปเลยเนาะ ญาติกันซื้อเด้อแสนหนึ่งสมัยตะกี้นี่
จะเก้าแม่เดียวกับแสน
เนาะ ผู้มือนี่พอซื้อเลี้ยงพี่น้องมื้อน่ะบอกไงนึงไหม งามผอมแข้งขาก็ดีเด้ นี่ ผู้ใดอยากได้ฝ่าวโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาคอพันธุ์ดังๆใส่นี่ห่วยลูกออกมาเลยใหญ่เด้นี่จะเลี้ยงอยู่พี่น้อง หกหมื่นห้าห้องไว้ ก็สิต่อรองได้จักหน่อยเด้เนาะ เพิ่นว่าลดได้จักหน่อยอยู่แต่ว่าเพิ่นให้หกหมื่นสองแล้วมันขายบ่ได้ว่าซั่น กายเพิ่นขึ้นไปได้เลยพี่น้องนี่ เอาพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้องเด้อ โทรมาต่อรองกับเพิ่นโลดเจ้าของเพิ่นพี่น้อง โอ้งัวยกขอกมาตัวนี้ไหม ขายเบ่ละบ่ละ
ยังครับ
ย่างเนาะเพิ่นว่าจักบาทละกล่องนี่เบิดกล่องนี่ โอ้พุ่นก็มี โอ้รายละเท่าไหร่นั่น ฮอดหมื่นบ่
เจ้าของเพิ่นนะครับ
โอ้เจ้าของเพิ่นพุ่นบ่ คือนมคือญาติมันมีลูกบ่ ได้ลูกแล้วบ่ อ๋อ ยกขอกมาพี่น้องนั่นจักจ้อยจักหน่อยเนาะมันอยากอึดหญ้ายามแล้ง เจ้าของเพิ่นยังอยากนำตัวนั้นอยู่เพิ่นยังยังบอกราคาบ่ได้ ควายดอนก็มีพี่น้องควายดอนควายเผือก อืม ควายตู้ขี้ตาก็มี ฟังเขานี่เขาเจ้าเอาเบิดแล้วพี่น้อง ฟังเขาเจ้าเอาเบิดแล้ว แม่ลูก บักมูลานี่เขาเจ้าซื้อเอาแล้วพ่นสีไปแล้ว โอ้มูลา ไปเวียดนามแล้วนี่เนาะ เขาเจ้าเวียดนามซื้อเอาแล้วพี่น้อง อ้วนดีนะบอกนี่ก็ได้เนาะ มูลาพี่น้องมูลาคนตัวหนึ่ง เวียดเอาแล้วพี่น้อง มูลาเวียดเก่าเด้อบาทมันอึดควายละดิ นี่จะมาตัวจักบาทบ่ฮู้จัก แม่ลูก
ได้ปะ
แม่ลูกเขาเจ้าซื้อกันแล้วบ่นี่ คือปลาขาว ของไผเนี่ยเขาเจ้าซื้อกันแล้วบ่
ของผมครับบ่ทันได้ขายครับตัวนี้
โอ้คือบ่ขาย
อันเพิ่นมาให้ครับผม
เพิ่นบ่ให้จะได้จักบาทแล้วนะ
ผมจะได้หามันหาครับผม
โอ้เป็นแม่ลูกควายเลี้ยงดีเนาะ
ครับผม
ห้าหมื่นห้าพัน ราคาห้องต่อได้เด้เนาะ
ต่อได้ครับผม
เบอร์ห้าเบอร์หยังเนาะ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดห้าเก้าหกครับ
เจ็ดห้าเก้าหกพี่น้องป๋าพุทธ นี่ ลูกแม่บ่
แม่ครับ
โอ้งามๆเลยพี่น้องขาวจนพูนอยู่ ห้าหมื่นห้าพันราคาห้องต่อรองได้อยู่พี่น้องต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าฟังนี่เวียดเอาบ่แล้ว เวียดเอาแล้วนี่ โอ้แม่นางงามๆเวียดก็ซื้อแล้วพี่น้องนี่เวียดเอาไปแล้วนี่ อันนี้ก็แม่ลูก ป๋าลงของเฮาบ่นี่ เขาเจ้าซื้อกันจักบาทแล้วนี่ โอ้แม่นางนี่บ่หรือนางพุ่น ขายจักบาทละป๋าพุทธนี่
ขายหาที่หาครับ
แม่ลูกบ่
ครับผม
โอ้แม่ลูกเพิ่นขายห้าหมื่นห้าพี่น้องนี่ แม่บักใหญ่หนึ่งแม่นางอะไรสั่น
ไอ้แม่นางขายเพิ่นเก้าเจ็ด
เศร้าเจ็ดนี่พี่น้อง ไปเวียดเด้อเนาะ
ครับผม
ไปเวียดนามแล้วพี่น้องงามๆก็ได้ นี่สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง แม่นไปเวียดนามเหรอ ลูกลูกก็ไปแล้วเอา
แม่ทั้งลูก
ไปให้แม่ทั้งลูกเอาเขาไม่ได้แยกดิ
แยก
คือว่าเอาลูกไว้เนี่ยนี่แม่ หรือมันแพงบ่
มันก็สิสูบน้ำนม
โอ้มันที่สูบบ่โอ้หมายถึงว่ามันยังบ่ทันได้ปลานม
เพื่อนหน่อยสี่เดือน
สี่เดือนบ่ซ้ำนี่
แม่นจ้ะ
ปาดสี่เดือน คันเขาแยกออกมันสูบบ่
แม่นค่ะ
นี่พี่น้องเพิ่นสูบ เพิ่นว่าแยกบ่ได้ว่าจะยามันสูบว่าซั่น ไปไปนำกันนะแม่เพิ่นละอีหล่ะ เป็นไงอยู่เวียดมันสิใหญ่บ่ล่ะฮอดเวียด
เท่าใดล่ะเพิ่นว่านี่
เพิ่นว่า สี่หมื่นสองพัน สองโต เพิ่นขายแล้วว่าซั่น นี่พี่น้องบักเทิกลูกแก้วฟ้าว่าซั่น แก้วฟ้าหน้าห้ำบ่ล่ะ สามพัน เท่าไหร่ก็ปา ฮะ สามพันร้อยเนี่ยพูดว่าโอ้ สองพันร้อย โอ้เอาไปจี้กินบ่ <laughs> ป้าไปจี้กินว่าซั่น โอ้แม่ไปเวียดนาม สองพันร้อยว่าซั่น มันแม่นความเราบ่หรือเป็นความเจ้าพี่บ่
เออสองพันร้อยซื้อ
โอ้ซื้อน้ำเวียดแล้วสองพันร้อย เอาไปจี้ว่าซั่นพี่น้อง
ไปใส่แม่นไว้
มันมีแม่ดูดนมได้บ่ล่ะ โอ้บักดอนลูกแก้วฟ้าหน้าห้ำ อ้าวเมื่อนี่เพิ่นเลี้ยงพี่น้องตลาด ตลาดเพิ่นเลี้ยงตัวเมื่อนี่เพิ่นว่าเพิ่นปั่นหุ้นพร้อมเลี้ยงพร้อมว่าซั่น เราใกล้จะถึงปีใหม่แล้วเพิ่นเลี้ยงพี่น้อง ลาบก้อยซอยแซ่ข้าวปุ้นขนมข้าวต้มมีเบิดพี่น้องนี่ ทกเล็กลาบก้อยนะ เพิ่นเลี้ยงเนาะ ผมมีหมอลำพอได้ฟ้อนเนาะ โอ้หมอได้มีหมอลำบัดนี้
มีรถไปทางใด
โอ้ กินเหล้าอยู่นี่เมาๆแล้วก็เมื่อเห็นหมอได้เขาเปิดเพลงแล้วจอดรถแล้วเต้นบาดนี่ตู้ลง <laughs> เฮ็ดจังได๋เขาจะบริจาคหมอลำมา
เรามาแก้แล้วบ่มี
โอ้เหล้ามีบ่ล่ะ โอ้แก้วข้าวเด้อเพิ่นว่าเรามาแก้ข้าวแน่ว่าซั่น <laughs> เป็นแต่ข้าวแห้ง โอ้เพิ่นเลี้ยงปีใหม่พี่น้องแต่ร้องตลาดเพิ่นเด้ มื้อนี้ ผู้ใดล่ะไปเอาเหล้าคือบ่มาเที่ย โอ้ยมาเด้อมาเด้อเพิ่นว่า ห้องใส่แล้ว แล่นหนีห้องกินแล่นใส่ห้องใส่แล่นหนีเขาจะว่าตำรามันเด้ นี่พี่น้อง ตลาดกุดเรือคำ อำเภอว่านอน เพิ่นเลี้ยงพี่น้องเพิ่นเลี้ยงตลาดปีทุกปีนะทับเนียมเพิ่นต้องเลี้ยงลูกค้าเลี้ยงสมาชิกเพิ่นปั่นหุ้นพร้อมคืนกำไรให้ลูกค้าพร้อมพี่น้อง นะ มามา กินข้าวใหญ่ๆหน่อยตีอย่าข้ามหน่อยดิ อย่าจ้ำอย่าจ้ำคุยเอา
น้ำมีน้ำวงแดงมา
บ่น้ำใส่เลยใส่วงแดงเลยบ่ โอ้ เอาพี่น้อง
โอ้ยจักหน่อยพุ่นเด้
โอ้ยผมก็สิอิ่มควันเอา อ๋อกินก้อนเหรอ ใช่ละต้มบ่มีบ่ต้ม
ลูกพี่เบิร์ดสามถุงสามหัวนะเขา
บ่ โอ้ ห่างตีตี
ห่างตีเขาว่า
เบิดเบิดเขา
ว่าเขาแก้ข่อยบอมบอม
บ่ แช่นเขาตายเด้อไอ้คำในเลยเด้อ
ไปไปเมียนมาเลย
เวียดกำลังขนงัวขึ้นรถพี่น้อง เมื่อนี้งัวควายบ่หลาย แต่ว่าก็ได้เต็มคือเก่า ฟังนี่เพิ่นเป็น เพชรบุรีบ่ บ่ได้หลายฟังนี่ได้งัวสามโตหรือสองโต สู่เวียดบ่ได้เวียดซื้อเก่งกว่าพี่น้องหรือได้ราคากว่ากันว่าเวียด เวียดเต็มรถแล้วจนสิล้นรถแล้ว นี่พี่น้อง ฟังนี่
บ่รับมึงน้องบ่ไปกินข้าวไหม
ฟังนี่เพชรบุรี ได้บ่หลาย สิอยากได้หลายโตอยู่มันได้บ่หลาย แต่ว่าเวียดนี่เขาเจ้าซื้อเก่งพี่น้อง เขาแบบคนซื้อหลายคนซื้อซอยกันมันก็ได้ได้ได้ไว ไปเพชรบ่นี่ จ้าบาทละตัวน้อยนี่ บ่ได้ยิน ฮะเจ้าขายหลายไปไหนแล้วนี่ แม่ลูกบ่ไปไปใส่เพชรเพชรบ่นี่ เพชรบุรีพี่น้องเพิ่นเอาแบบนี้ใจจ้อยเพิ่นเก่าเด้งัวเพิ่นเอางัวโค้ง หมื่นสามพัน โอ้ หมื่นสามพันพี่น้อง
ตัวมันคือรถย่างนั่น
งัวลาดเก่าเด้บาทงัวไทยเบิด งัวฝรั่งเบิดงัวบามัน มันเป็นงัวลาดเด้อนี่ แต่ว่ามันลาดมันเป็นงัวลาดใหญ่ลาดกลาง งัวไทยกลางพี่น้อง งัวมันก็เริ่มเบิดแล้ว งัวไทยก็เอาบัน